เฮ้ย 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 เกินไปหรือเปล่า ฮัลโหล จังหวะนี้ คูณหก เออ แปดร้อยสิบบาท จังหวะนี้ คูณ สิบสอง เออ ร้อยยี่สิบ จังหวะนี้ไอเหมียว สองร้อย สองพันสี่ร้อยบาท แต่จังหวะนี้เอจัดไปอีกชุดหนึ่ง โอ้โห สองพันสี่ร้อยบาท สองดอก จังหวะนี้ตามไป เออ สองพันสามสิบเก้า ยังไง เอ้ย สี่ร้อยแปดสิบ จบกันไปที่เรียบร้อยฮะ เบ็ดห้าสิบ คูณสิบสอง ย้ำย้ำไป โอ้โห อ่ะ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ อยู่ผมตัวตึงนักปั้นนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Lucky Neko นะครับผมแมวญี่ปุ่นนะฮะ มา วันนี้ทุนที่ผมนำมาเล่นนะครับ งบที่นำมาเล่นวันนี้อยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำกำไรกับเกมนี้กันนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะทำกำไรได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะซื้อ free spin ไปก่อนเลย เจ็ดสิบห้า บาท เผาหัวไว้ก่อนแล้วกันเบาๆนะฮะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ซื้อ เจ็ดสิบห้า บาทครับผม ทุน แปดสิบเก้า นะฮะ ไม่รอดก็ต้องรอดแหละงานนี้ <laughs> รอดหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียเวลา ลุย โอ้โห เฮ้ย เหลือหก free game มา จังหวะนี้ สี่บาท ฮะ สี่บาท อีหยังวะ <coughs> เฮ้ย สาม free spin นะคนดู จังหวะนี้เอาหน่อย บาทหกสิบตังค์ จังหวะนี้หวดเข้าไปอีก เออ ยี่สิบเอ็ดบาท จังหวะนี้หวดเข้าไปอีก ไอ้เหมียว สวย โอ้ เดี๋ยวผมซื้อไปเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบห้าบาทใช่ปะ อืม เหลือ ได้ห้าสิบเก้าบาทแล้ว เหลืออีกหนึ่งสปินครับผม โอ้โห จังหวะนี้ สิบห้าบาท สวย ได้กำไรบาทหนึ่งแล้วคนดู สุดท้ายครับผม <coughs> ไม่ได้ อ๋อสรุปว่าผมได้กำไรบาทหนึ่งครับคุณดู เชี่ยสุดยอด โคตรตึง มาไม่ซื้อนะครับผมปั่นเบ็ดห้าบาทไปเลยแล้วกันไป ซื้อแล้วแม่งไม่คุ้มเลยเสียเวลามากเลย เออเสียเวลาทำมาหากินจังหวะนี้ อือจัดเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวเดียวคุณดูจะเข้าเบ็ดห้าบาท โอเคสวยพี่สวย เข้า free game bet ห้าบาทครับคุณดู ลุยกันไปจวดจวดจ้าจังหวะนี้ คูณหกเข้าไปร้อยยี่ฮะ จังหวะนี้จัดไปอีกเปิด ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทและตามไปอีกเปิด สุดในรุ่นครับผมโอ้โห สามร้อยยี่สิบห้าบาท หรือแปด free spin นะครับผม เออ จัดไป สวยโอ้โหดอกนี้ แม่งมาเปิดสุดท้ายพอดีด้วย อ่ะ สี่ร้อยสามสิบสองบาท จบพอดีเลย เจ็ดร้อยหกสิบห้าบาทครับผมฟรีเกมนี้ เฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่จังหวะนี้เอาอยู่ มา เฮ้ย เฮ้ย เบ็ดยี่สิบ ไป เฮ้ย คูณหก อือสองร้อยสี่สิบ แล้วจังหวะนี้ คูณแปดโอ้โหพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสองแล้วจังหวะนี้ เออพันสี่ร้อยสี่สิบ โอ้โห สองสาม combo เท่านั้นแหละครับรู้เรื่องฮะ combo ละพันกว่าบาท เชี่ย สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทครับผม เชี่ยวโคตรเอา bet สามสิบครับ bet ห้าสิบเอ้ยสี่สิบครับ bet ห้าสิบครับผม bet ห้าสิบย้ำก่อน เฮ้ย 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 เกินไปหรือเปล่าฮัลโหลจังหวะนี้คูณหกเออแปดร้อยสิบบาทจังหวะนี้คูณ สิบสองเออร้อยยี่สิบ จังหวะนี้ไอเหมียวสองร้อย สองพันสี่ร้อยบาทแล้วจังหวะนี้เอจัดไปอีกชุดหนึ่งโอ้โหสองพันสี่ร้อยบาทสองดอกจังหวะนี้ตามไปเออสองพันสามสิบเก้ายังไง เอ้ยสี่ร้อยแปดสิบจบกันไปที่เรียบร้อยฮะเบ็ดห้าสิบคูณสิบสองย้ำย้ำไป โอ้โห แปดพันสองร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวคุณดู โอ้โหโคตรสุดโคตรเฮงโคตรปังเกมนี้ อ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปหน้านะจะเป็นเกมไหนก็ฝากติดตามด้วยกันคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ